สวัสดีครับ สวัสดีครับ MU NINE นะผมอยู่กับแมนยูนะวันนี้ สวัสดีปีใหม่นะครับทุกท่านนะครับ
วันนี้
คลิปนี้นะฮะ
ใช่ครับ ปีใหม่ปีมังกรใช่ไหมครับ ปีงูใหญ่นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยมีความสุขกันมากๆนะครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตกันนะครับ และขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับ
ครับผมก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ ปีมังกรนะครับ ก็เรื่องร้ายๆนะครับ ขอให้ผ่านไปในปีที่แล้วนะครับ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปีสองห้าหกเจ็ดนี้นะครับ คิดสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกประการ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้มีความสุขตลอดปีและตลอดไปเจ้า
จ้า
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ MU NINE นะครับผม MU NINE นะบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่บึงพระลานชัยนะครับ นี่นะครับ บึงพระลานชัยนะ มีกิจกรรมเค้าดาวน์นะครับ วันนี้ร้อยเอ็ดเค้าดาวน์นะครับสองพันยี่สิบสี่นะครับผม คนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ คนก็เริ่มทยอยมาแล้ว เริ่มเต็มพื้นที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ อ้าวเจอแมนยูนะครับผม
สวัสดีครับ ตามคำขอนะครับ มันมาต้องคอนเสิร์ต
ร้อยเอ็ดเค้าดาวน์สองพันยี่สิบสี่นะครับผม นี่ เตรียมเค้าดาวน์แล้วนะครับ
พี่เต็ม
ร้อยเอ็ดเค้าดาวน์นะครับ สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดู โซนของกินด้วยนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะฮะโซนของกิน แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นซุ้ม อุโมงค์ไฟนะครับ อุโมงค์ไฟสวยๆเราประตูสาเกตนะฮะตรงนี้ โยกไปโยกสิ
ยังรอรอรอผมจะรอคนมาเยอะๆก่อนครับ
ครับนี่ก็เป็นโซนของกินนะครับ โซนของกิน ของกินเยอะแยะเลยนะครับ งานเค้าดาวร้อยเอ็ดปีนี้ ส่วนงานกาชาดนะครับ จะไปจัดสิ้นเดือนนี้นะครับ สิ้นเดือนมกรานี้นะ นะแมนยูนะครับผมแมนยู โอ้แมนยูได้อะไรนะครับผม ซื้ออะไรครับ โอ้โหเข้าร้านแรกเลยแมนยู ร้านเต็งหนึ่ง ไก่เกาหลีนะ นี่ครับของกินเพียบเลยนะครับเชิญชวนนะครับเชิญชวนใครที่อยู่ในบ้านนะครับ ที่ดูคลิปนี้แล้วก็ออกมาได้นะครับที่บึงพระลานชัยนะครับ หน้าหอโหวตนะครับหน้าหอโหวต มุมนี้นะครับมุมนี้สวยมากเลย
นี่นะครับ อุโมงค์
มองไฟ
ใช่ครับ
โอ้โหนะครับคึกคักมากตรงนี้จุดนี้ คนเยอะมากนะ นี่ครับแมนยูเข้าไปแล้ว ยืนอยู่นั่นน่ะ แต่แม่ถ่ายภาพนิ่งให้
ความความรู้สึกคือมันเหมือนอยู่ในอวกาศอะครับ
ยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อยู่ข้างหน้าก่อน เยอะ
ครับตอนนี้ก็เป็นโซนอาหารนะโซนอาหารอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่บรรยากาศ บนหอโหวต คนเยอะมากนะครับคนเยอะมาก ได้อะไรครับ
ยังไม่ได้เลยได้แต่ไก่ทอด
เอาจีมา
ยังเดี๋ยวเดินดูก่อน
ครับผมโอ้ร้านร้านเยอะมาก
เผื่อมีร้าน เด็ด
เอาเดินเดินไปฝั่งนู้นนะครับด้านในนะ เสื้อผ้านะครับผลไม้ นี่ฮะบรรยากาศสดๆเรียวๆนะครับผม ครับโอ้คนเยอะมากนะครับผมคนเยอะมากนะ มุมนี้นะครับโอ้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ สวยมากเลยทางจังหวัดนะจัดขึ้น เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับผมร่วมกัน กับ หลายๆภาคส่วนนะครับจัดงานนี้ขึ้นมาสวยมากนะครับร้อยเอ็ด ทาวเวอร์เค้าดาวน์นะครับสองพันยี่สิบสี่นะครับผม นี่นะครับมาแล้วสถานที่กินข้าวเรานะครับ กินง่ายๆนะครับผม อ่ะกินกัน นั่งชิวนะวันนี้นั่งชิว
สลาก
หนึ่งใบ
อ่ะซื้อหนึ่งสลากแล้วคุณได้รถ Isuzu Mu X เพราะโหลกกรี๊ดเลยนะนอกเหนือจากคำว่าถูกหวยแล้วนี่คือถูกหวยยิ่งกว่าอีกนะคะเนี่ย
กรีด ใช่ ลองน้ำมันรองต่อมาครับยังมีเป็น Isuzu New D-Max ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้อุดหนุนสลากกาชาดกันได้
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายรายการมากกว่าถึง สองร้อยหกสิบ รายการนะคะ ที่คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีนะคะสำหรับการซื้อสลากในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ถูกต้องพลาดไม่ได้นะครับรวมไปถึงอาหารอร่อยๆหลากหลายร้านค้านะครับก็อุดหนุนกันไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็ฝากวันพรุ่งนี้ไว้หน่อยหลังจากคืนนี้ข้ามปีเข้าสู่ปีใหม่แล้วพรุ่งนี้เช้ามีอะไรครับโบวี่
โอเค ได้เลยค่ะ ก็จะมีในเรื่องของพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์นะคะหนึ่งร้อยเอ็ดรูปค่ะเนื่องในวันปีใหม่ณลานสาเกตนครแห่งนี้นะคะซึ่งทุกท่านก็จะทำการแต่งชุดสีขาวครีมกันมานะคะแต่งชุดสวยงามนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่านเองนั่นเองค่ะ
อ่า ครับก็มาตักบาตรกันได้ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
จนถึงประมาณ เจ็ดนาฬิกานะคะซึ่งก็จะมีทางด้านของพ่อค้าข้าราชการประชาชนทุกท่านนะคะพร้อมกันทำบุญตักบาตรร่วมกันนะคะซึ่งเราจะนัดการเวลา หกโมงเช้าเลย
หกโมงเช้าทำ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาใจค่ะ
อะไรค่ะ
สวัสดีค่ะ โฟกัสอายุ สิบสี่ ปีจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดค่ะ สวัสดีค่ะ แอมอายุ สิบสี่ ปีมาจากลวค่ะ
สวัสดีค่ะ แพนดี้อายุ สิบเจ็ด ปีมาจากโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้นข้าวอายุ สิบสี่ ปีมาจากโรงเรียนสตรีศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะ มิวอายุ สิบหก ปีมาจากโรงเรียนสตรีศึกษาค่ะ ค่ะก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับเพลงสากลที่เรานำมารีมิกโชว์ในวันนี้นะคะ
ใช่สนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ อ่ะความสนุกยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับเพลงต่อไปนะคะเป็นเพลงเดบิวต์ของพวกเรานะคะเป็นเพลงประจำสถาบันของพวกเรา เร็วๆนี้จะมีออก
เร็วๆนี้ จะมีเอ็ม
เอ็มวี
วีด้วย
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะกับเพลง Guiding Light ค่ะ